อ๋อดูรถดูรถโอ้โหเอาคนทยอยเข้ามาแล้วครับเข้ามางานหว่านแหครับและงานตกเบ็ดครับผม <laughs> พี่น้องสวัสดียามเย็นครับ เย็นนี้นะครับมาเก็บบรรยากาศนะครับเราอยู่ที่ฝายน้ำล้นหลวงปู่หงนะครับ ตำบลทุ่งมนอำเภอปราสาทสุรินทร์นะครับวันนี้ เป็นวันแรกนะครับเก็บบรรยากาศพี่น้องดูครับโอ้โห คนเริ่มมาแล้วครับ ช่วงเย็นนะครับเกือบจะ6 โมงแล้วครับ อาเซียนเริ่มทยอยขึ้นบ้างแล้วอาจจะหนาวหรือปลาไม่ค่อยเข้า เซียนเบ็ดก็จะเข้ามาแทนนะครับ บรรยากาศพี่น้องกลางป่ากลางหุบเขา นี่ครับนักเรียนนะครับมาดู เดี๋ยวพาไปดูข้างล่าง บรรยากาศด้านล่างครับพี่น้อง พี่น้องมีทั้งคนกลับและคนมา <laughs> สลับกันครับสลับกัน
ธรรมดาคือเนี่ยบองบีบพอเต้าเพี้ยโอ้ยเนี่ยจับแต่โจร
เฝ้า สลับกันเฝ้ายามน้ำไหล
ธรรมดาคนที่มาตั้งแต่เช้าน่าจะไป
เนาะคนมาตั้งแต่เช้าน่าจะกลับได้แล้ว <laughs> เอา นี่ครับเอ้าพ่อครัว เมื่อพ่อครัวโอ้เป็นกันเปื้อนแล้วโอ้สวัสดีครับนาบ้านไรเด้
บาดใจ
เอ๊ะจะบ้านบองกี่
โอ้เอา นี่น้องแกมาหาปลาไปทำกับข้าวแล้วมั้งเนี่ยดูนี่
โอ้ย
เย้ อ้าว
มุกลาดิ
โอ้มันไม่ไง ต้องบอโอ้มัวแต่ยืนคุยทางนี้แอบแซดมาตั้งกี่ตัวนี่ อ๋อ ว้าโอ้แหโลกปลานี่เองไม่ต้องดู มันเห็นขาวๆนึกว่าโอ้ยขาดที่ไหนได้ ซ่อมมาอย่างดีโดนหลอกครับติดเต็มๆดูผลงาน แต่เมื่อวานยังไม่ได้กลับบ้านเลยครับ
เมียเยอะอาจารย์เมียเยอะ
หาเมียเยอะว้าเฮ้ยเมียอย่าดูคลิปไปเนอะเมีย ไปบ้านปลาไม่เคยเห็นได้ปลากลับบ้านบอกว่าไม่มีไม่มี บรรยากาศยามเย็นนี้เนาะโอ้โหนี่ตอนนี้ก็เริ่มเข้าแล้วตอนนี้ก็เริ่มเข้าแล้ว มา นี่เริ่มติดแล้วตัวสองตัวมาเรื่อยๆ ตอนเย็นปลาก็เริ่มมาแล้ว
สรยาทดูว่าสรยาท
ดูครับ มาปิกนิกพักผ่อนเนาะยามเย็น ว้าสวัสดีครับโอ้ ยังนะ
โมชงายนะ
ยังนะโอ้ยา พอตาบ้าน
โมงไม่
โมไม่
โมไม่ไง เดี๋ยวแปลให้ครับ
ទៅដល់ 10នាទី
แกมาเมื่อกี้ประมาณ10 นาที บ้านเป็นไงได้แค่นี้แหละ
នោះ បានតានោះ
ไอ้ยา
អេ
นำนะ
บรรยากาศ เนี่ยไม่หวังอะไรหรอกแกหวังมาเอาบรรยากาศครับปลาเรื่อง
គីង ត្រូ
ไว้เรื่องรอง
นี่มันเนี่ยដាក់កូនមកផងនេះ
ฮะ
ដុំទៅតា
หอบลูกหอบอะไรมาเลยเหรอป้า สวัสดีค่ะ ครับพี่น้องเอา รอลุ้นครับรอลุ้นครับ รอตั้งนานกว่าจะมาน้ำนะ เอาพี่น้องลุ้นลุ้นเอาเข้าอีกแล้ว3-4 ตัวอยู่ครับ พี่น้องบรรยากาศครับ ดูคนตกเบ็ดมาเยอะหรือยัง น่าจะเยอะอยู่ครับ มาเจอโอ้สวัสดีครับมันเคยอยู่ลัง พี่น้อง <laughs> มาแล้วครับเอ๊ะมันเนี่ย <laughs>
ตัดไรโจลเลยโจลเลย
เป็นไม้เด็ดครับประจำทุกปีพี่น้องเปิดดูครับ หนักเบ็ดน่าจะประมาณ 30-40 คันได้อยู่ครับ ฮะโอเคครับผมเดี๋ยวถ่ายให้นิดนึงย่า <laughs> พี่น้องมดกัดมดกัด เก็บบรรยากาศช่วงเย็นครับ อยู่หากินพี่น้องตกปลาบ้านเราครับน้ำมา เดี๋ยวดูไปด้านล่างครับด้านล่างมีไหมโอ้มีแหลงอยู่ด้านล่างนู่นไกลๆครับดู แหครับมีแหมีเบ็ดมีเรือนู่น มีเรือครับแต่ตรงนี้ครับจะแน่นครับจะแน่น มีวัดเรื่อยๆอยู่พี่น้อง เข้าบ้างไม่เข้าบ้าง เก็บบรรยากาศกันไปเรื่อยๆครับสักหน่อยนึงพี่น้องหันมาก่อนครับหันมาฝั่งนี้ก่อน แหกำลังเข้าแหกำลังเข้าโอ้นี่ โอ้ครับกำลังเข้าแล้วตอนเย็น
เจ้าบาจูเต้แม่ด้วย
ยายเก่งเลย
เตยายเตยายช่วยเก็บ ปลา
<laughs> โอ้ปลารากล้วย
ปลารากล้วย
ปลารากกล้วยพี่น้องกล้วยตอนนี้ ปลายรากเหี่ยว <laughs> โอ้โหโอ้ยอย่าซุ่มยุ่มซุ่มยุ่มโอ้ดู ซุ่มยุ่มแล้วครับเริ่มซุ่มยุ่มแล้วช่วงเย็น นี่ยังเข้าอยู่ครับ2-3 ตัวผ่านหน้าโอ้ปลาร่วง <laughs> ปลาเยอะมันร่วงผ่านหน้ากล้องแวบๆตามก่อนตามโอ้ซุ่มยุ่ม เห็นไหมตอนเย็นน่ะปลาจะมา โอ้ย10 20มั้งพี่น้อง เอานี่ครับนี่ครับ มาแล้วมาแล้วเอาไม่ได้กลับบ้านแล้วทีนี้ วานถึงเช้าเลยแบบนี้ <laughs> โอ้มันมือไปครับแต่บ้านเจริญไหม ไอ้ยาพี่น้องพอได้พอได้ครับ ปลาเริ่มเข้าครับช่วงเย็น ยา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 โอ้ซุ่มยุ่ม <laughs> ซุ่มยุ่มครับซุ่มยุ่มมาแล้ว คนเมียเยอะอย่างนี้แหละ <laughs> กินหมัน อย่ามาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้ นี่ครับนี่ครับเอ้ยมันเป็นกระแหหรือเปล่าทำไมมันหมานกว่าคนอื่นแท้ เป็นกระแหเนาะ มาอีกแล้วครับรอบนี้ก็เอ้ยเป็น10คือกัน เป็นกับแหครับพี่น้อง พี่น้องมาแล้วครับมาแล้วครับ เมื่อกี้เห็นปลากระโดดข้างล่างเต็มเลยปลาขึ้นมาแล้ว อู้ปลากระมัง อ๋อพี่น้องซุ่มยุ่งนี่ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
ได้ประมาณมารอบ
อ๋อเพิ่งจะได้หนึ่งรอบกับเขาเยอะๆแน่นๆใช่ไหม ปลากระโดดอยู่ข้างล่างอยู่ครับปลาขึ้นมาแล้วพี่น้อง พี่น้องเริ่มมาจริงๆปลาเริ่มมาจริงๆเห็นไหม โอ้ร่วงตัวหนึ่ง <laughs> ไอ้ยามาอีกแล้วครับโอ้ย ยิ่งเย็นปลายิ่งเยอะอ้าวนู่นครับคนทยอยมากันเรื่อยๆแล้วพี่น้องทั้งเซียนแหเซียนเบ็ดนะครับ เอาละครับเอาละครับ ซุมยุ่มดูครับไอ้ยะ โอ้พี่น้องเริ่มจะมืดแล้ว ปลาเริ่มเข้า ถ่ายก็เริ่มยากแล้วครับ มาคือกันมาคือกัน นี่ไอ้ยา ปลามาครับปลามาช่วงมืดฮะไอ้ยา ปลา โอ้
ยอดบันเกมุน
ฮะยอดบ้านแก
บาท
โอ้ แกว่าได้ถอนก่อนวานหนึ่งโบกเมื่อกี้ รอบต่อไปสองโบกเลยนะ
ครับครับครับ
รอบต่อไปอีกสามโบกเลยนะ
เฮ้ยดูมุนเลยเนี่ย
เอาสัก10 โบก น้องฮะ ปกติวานแต่บ่อไว้นี่เป็นเซียนน้ำ ธรรมชาติครับ
โดมลิโฮมน้อง
พี่น้องเริ่มจะมืดแล้วถ่ายเริ่มยากแล้วปลาก็เริ่มเข้าโอ้ พี่น้องเสื้อเขียวเสื้อเขียวโอ้คนเมียเยอะหากินหมาอีกแล้ว แกบอกว่าพี่ผมคิดว่าเมียผมคงไม่ดูคลิปนี้นะว่า <laughs> มาขาอุปกรณ์ก็มา พี่น้องไม่ยอมลดละ ดูครับ เอาเพื่อลูกเพื่อเมีย
เมียคนที่สอง
เมียคนที่สอง อะไร เอาคนรักลูกรักเมียเนาะรักกี่คนผมไม่รู้ เอาพี่น้องบรรยากาศครับจะมืดแล้วจะค่ำแล้วถ่ายแทบจะไม่เห็นแล้วพี่น้อง ก็เอาบรรยากาศมาฝากกันแค่นี้เลยครับผม วิถีชีวิตหาอยู่หากินบ้านเราครับ รอตั้งนาน รอติดตามเรื่อยๆครับน้ำขึ้นเรื่อยๆ หลายวันอยู่ครับ มีโซนด้านบนตรงนั้นอีกนะครับที่ต้องหว่านที่หว่านกันประจำนะครับ แต่ไม่รู้ว่าน้ำจะมาเยอะขนาดไหนนะครับปริมาณน้ำเพราะว่ายังไม่มีฝนซ้ำมาเลยครับ เดี๋ยวมาฝากกันแค่นี้ครับเซียนเบ็ดก็ ยังเงียบๆอยู่นะครับ เดี๋ยวมาแอบดูสักหน่อยนึงสิ อ้าวพี่น้องนี่ ยังเงียบๆอยู่ครับยังเงียบๆอยู่